น้องโอเล่นะครับแมวน้ำเพศผู้อายุสี่ปีนะแมวน้ำเพศผู้นี่สังเกตได้จากสันคอจะใหญ่และขนจะเป็นสีดำนะครับส่วนเพศเมียสันคอเล็กขนจะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะครับอ่ะเมื่อกี้เราเห็นน้องตัวเล็กเล่นบอลลูกเล็กกันแล้วคราวนี้ดูโอเล่เล่นบอลลูกใหญ่กันมั่งเล่นลูกนี้กันเลยอ่ะพร้อมโอเล่พร้อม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 แล้วพร้อมแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยอึ๊บอึ๊บนี่เห็นน้องโอเล่สั้นๆป้อมๆอย่างนี้นะครับตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลนะแมวน้ำเพศผู้ตามธรรมชาติที่สามารถมีน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลนะครับส่วนเพศเมียนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลเราเห็นการยกหางอยู่กับที่กันแล้วคราวนี้มาดูโอเล่เดินกันมั่งเราจะโอเล่เดินพร้อมกับการยกหางไปด้วยแมวน้ำของเราทุกตัวนะครับมีการฝึกให้ออกกำลังกายกันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความแข็งแรงของแมวน้ำนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยทีเดียวอ่ะโอเล่บอกพลาดแล้วพลาดแล้วขอใหม่ทีขอใหม่ทีขอสวยๆหน่อยสวยๆหน่อยอ่ะลงใหม่ทีพร้อมสวยๆฮึบนี่โอ้โหอย่างที่บอกนะแมวน้ำของเราแข็งแรงกันทุกตัวเลยนะ นี่โอ้โหอ่ะขอเสียงตบมือกับน้องโอเล่ของเราหน่อย อ่ะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถอันนี้ของน้องโอเล่กันดีกว่านะ เรามีรั้วต่างระดับด้วยกันห้ารั้วนะมาลองดูกันนะว่าน้องโอเล่จะเล่นอะไรกับรั้วทั้งห้านี้นะครับ อ่ะโอเล่พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถอันนี้ของน้องโอเล่กันดีกว่า